แจกอีกแล้วพี่น้อง แจกอีกแล้วค่ะ ซ้อแอน แห่งวงใจเกินร้อย ลูกน้องแต่ละคนดีใจสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณซ้อแอนหลายๆเด้อ ร่ำๆรวยๆเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะซอ
มาไหว้พระนะครับทุกมือ
ป้าดพี่น้อง ซ้อแจกอีกแล้ว
ไปแล้ว
บอดกับซ้อแจกอีกแล้ว
ได้แล้วออกกันเด้อแล้ววนเข้าไปเด้อ
แจกอีกแล้ว ซอใหญ่
ผู้ใดก็ได้ผู้ใดก็ได้ไหว้พระ ยางมาเอาเลยงานเสียบ
ซอใหญ่ใจเกินร้อยแจกอีกแล้วซอใจดี
เออเพราะว่ามันเขาหลง
แจกอีกแล้วนะคะทุกคน
มันสีงาม
คือกัน
มันบ่เป็นแถวเนาะ
รอบต่อไปนี้ว่าไหม มันยังผ่านไปพระนั่นมา
ขอบคุณนะคะซอ
อันมันติดไปก็เอามาเพื่อนเลยนะจ๊ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว คนละแถวเลยเดี๋ยวร่วมคุณอ่ะ
แมนอยู่ คันยอมสองยังไม่สอบกันดีมันจำก่อนรับเลยยังไม่สอบช่วงสอบเอาแม่มาโดนเหรอ อืม
เขาจะได้ซ้อมสองรอบ
เออ เออเออเออ เออ รู้สึกดีใจบ่
ยังมาโหลดลูกว่าต้องข้ามมาดอก เจ็บหัวเขา
โอสีมา
เดินมาเลยลูกเดินเลยเดินเลยเลยเอากับคุณยายเขาลูก
โอ๊ย ดูด ไปเอาไปแต่ของแต่นั่นคือกัน แจกเป็นแจกพี่น้อง ใจเกินร้อยโอ้ยจะเป็นดีคักดีเนี่ย แจก
วันเกิดก็นะคะ
ซอจะมาซ้อจังไรตอนนี้ เลี้ยงขนมแล้วแล้วก็ยังแจกเงินอีกแล้วพี่น้อง เลี้ยง
ไอติมไอติมจากอ่าบ้านเอบี
เลี้ยงขนม อ๋อขอบคุณไอติมจากบ้านเอบีนะคะ support อย่างดีมีไอติมมีเครื่องดื่มมีเคฟนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ขอบคุณนะคะซอ
ตังค์เยอะๆนะคะ
ฮึ อดได้บ่บัว
เอาแค่เอาแค่เอาแค่หน่อยเดียวเดี๋ยว
มันมันเป็นแบ่งไม้ได้จริงๆต้องเก็บไว้
ขอบคุณนะคะแจกอีกแล้วพี่น้องบอสซอใจดีบอสซอแห่งวงหมอลำใจเกินร้อย ใจดีก็นี่บ่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สปอร์ตครับแจกทุกคน ยืนเลยยืนเลยค่ะยืนเลยยืนยืนยืน บ่ต้อง เงินเลยนะคะ
มันติดอีหลีได้บ่ อุ้ยผู้ใดได้หาใบเอามาคืนเลยเด้อ
ว่ามันขอได้สามหนึ่งตี
มันติดอีหลีได้นี่
นะคะสอเนี่ยแจกแจก โอ้ยแต่สอสอกับว่าแจกปะเนี่ย
จะไปหาเลี้ยงกันเมื่อ
ผู้ผู้ใหญ่บ้านก็ดูอบตก็ได้อบตก็ได้อยู่เด้ออยู่บ้าน
ประกาศนะคะ วันนี้ใครที่ได้ตังไปแล้วนะคะใครที่รู้สึกว่า ส่งหญิงรบกวนด้วย
อีอาดมาท่านเหลียวน้ำโคโลนอยู่ อีอาดมาท่านเหลียวน้ำโคโลนอยู่ อย่าง
ที่โอภาตา
นะคะ รบกวน